ฮัลโหล สวัสดีชาวอนุสาวรีย์ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้ววันนี้เนี่ย ลูกแก้ว Collab Angel of Death ก็มาแล้วทุกคนหลังจากที่เราเออก็รู้ๆกันอยู่นะว่าเรารอกันมาแบบนานกันอยู่นะ ตั้งแต่แบบมีภาพหลุดออกมาอะเนาะอุ๊ยภาพหลุดอะไรหรอ ไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในลูกแก้วเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะทุกคน เริ่มจากซ้ายก่อนเลยเอ็ดเวิร์ดเมสันหรือว่าน้องถุงนั่นเองนะอ่ะ เปิดลิฟต์ออกมา เออเปิดโลงออกมา เออ อ่ะเปิดเอายัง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 เอ้ยนี่ไงน่ารักอ่ะดูดิ
永遠に閉じ込めてあげるよ。
อุ้ยน้องตะลักปุกปิกสมุกสมิกเดินเดินด้วยกันนี่คือเหมือนเหมือนเซอร์เลยนะ ไม่บอกนี่นึกว่าเซอร์นะคะเอาล่ะตัวต่อไป อ่ะตัวต่อไป ราเชลการ์เนอร์นะทุกคนนะน้องสาวน้อยนั่นเองอืมสวัสดีค่ะหนูไม่ใช่เด็กผีแล้วค่ะตอนนี้โอ้ไม่ใช่ละ <coughs> อันนั้นเสียงเก๋
忘れてない。
น้องตะมุตะมีน่ารักมากอ่ะ อุ้ยขอจับมือผู้หน่อยค่ะอุ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่ะอ่ะต่อไป
誓ったもの。ザックと私。
คุณดานิเอลอะไรนะดิคินเหรออ๋อดานิเอลดิคินสวัสดีค่ะ อ๋อเป็น skin ของศาสตราจารย์นะเนี่ยอืมว่าไงคะศาสตราจารย์ศพนี่สวยไหมคะเอาไม่สวยนะคะโอเคค่ะคุณหมอ
よく見せてくれないか。
อุ้ยถือว่าเป็น skin แบบหล่อมากเลยนะเนี่ยของศาสตราจารย์อ่ะแกอุ้ยหล่อเท่เหล่ท่อมากอ่ะโอเคไป skin ต่อไป skin ต่อไปก็คือแคทเธอรีนยิงมันเออไม่ใช่แคทเธอรีนวอร์ดนะคะทุกคนอ่านถูกไหมอ่ะวอร์ดป่ะ
私がこのフロアの暫定に
วอร์ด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 อืมไม่ใช่อะไรนะก็อยากจะกลับไปดูก่อนน่ะ
キャシーよ。その目に焼きたいね。
แต่คิวไม่มีเวลากลับไปดูอนิเมะก่อนจริงๆคงจะต้องมารีวิวก่อนแล้วค่อยกลับไปดูนะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้อินมากเหมือนเหมือนคนอื่นๆนะทุกคนนะ พวกไอ้รันไอ้จี้มันแม่งไปดูย้อนก่อนไงไอ้พวกนี้แม่งอินกว่าคิวเยอะอะ เออแคทเธอรีนยิงมันยิงมันไม่ใช่ยิงกู อะแล้วก็ skin ที่ไม่ได้อยู่ในลูกแก้วนะคะทุกคนนั่นก็คือ skin ของคุณแซกนั่นเองนะ ไอแซคฟอสเตอร์นะ อืมมาละ คนหล่อของเรา ไอ้ยาชิชาเชย ไม่ต้องยื่นมือมาค่ะพร้อมยื่นมือให้เลยจับมือกันเลยอ่ะแลกเสียงสะท้อนเอามาเลยอ่ะสวมใส่เครื่องแต่งกาย เออ พูดจริงนะตอนแรกนึกว่าจะเป็นของอิทากวานะเพราะว่ามันเป็นเคียวไงแต่ก็ไม่นึกว่าเขาจะปรับแอนิเมชันให้สามารถใช้เคียวแบบปาหมอกได้อะไรอย่างนี้เออก็เลิศไปอีกแบบก็ถือว่าโอเคได้อยู่ได้อยู่ก็คือได้อยู่ก็คือได้ โอเคป้าเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
เตาไปเลย เตาเตาไปเลยไปเลย เตาไปเลย เตาเตาไปเลยเอาไปเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันเลยดีกว่าสิบลูกแรกของเราโอ้ยทีละสามก่อนไหมเพราะว่ามันมันเศษสามอะจริงๆก็ไม่ชอบเศษหรอกแต่ไงก็ต้องเปิดอะเนาะ มีเศษก็เปิดเศษไปก่อนเอ๊ะ อุ๊ย <laughs> ภาพโปรไฟล์น่ารักอะ มันจะเป็นต้องน่ารักขนาดนี้ไหมแม่อ่ะเปิดอีกหนึ่งเฮ้ยปะตะ ไอ้ยาชิชาเชยโอ้ยคุณหมา รอจงต่อไป อ่ะจะชาจะเอา ซ้ำหยอกซ้ำมาให้ทำไมเนี่ยโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราเหลือ สองหมื่น กับอีกห้ากระดุมก็ไม่รู้จะเหลือเศษห้าไว้ทำไมนะคะเราไปเปิดกันเลยดีกว่า ไปสิบลูกฟรีสิบลูกแรกไอ้ยะ อัปปตะฮะ โอ้ยโอ้ยนี่มันตู้ติ๊กเกอร์แม่งเอ้ยอันนี้คืออะไรอะ เครื่องประดับของศาสตราจารย์โหลดวงตาต่างสีอ่าอันนี้อะ นักบินกองทัพแซ่สู้แซ่กุญแจมือว่ะอ่ะไป ต่อไปก็เป็นสิบลูกเสียตังค์แล้วนะคะทุกคนไปสิบลูกเสียตังค์สิบลูกแรกของเรา let's go โอ้ อู้หล่าล่า <laughs> อุ้ย อุ้ยเด็กขี้ยาส่งดอกไม้สาวน้อยอธิษฐานโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปดู อ้าวส่งดอกดอกไม้มีสองอันเลยเหรออ่ะอ่ะต่อไปฮึดตะ ต่อไปกันเลยดีกว่าเอายังอีกเหรอ แหมออกให้เราดีใจหน่อยก็ได้ปะ อุ้ยหน้าไม้ของใครอ่ะของทนายอ่ะฮะเอาไปค่ะสิบลูกต่อไป let's go เฮ้ย เกินไปปะเนี่ยแม่ แม่คะ แม่ทำร้ายหนูเกินไปปะ เหลือกี่ลูกเนี่ยเหลืออีกสิบเจ็ดชิ้นจะได้รับไอเทมระดับ A อย่างแน่นอน Are you sure about that? <laughs> การันตี อะไรอะทนายพิพากษา มึง การันตี แค่เริ่มมากูก็เค็มมายันคอแล้ว มึงยังการันตีให้กูอีกเหรอ อ่าได้น้องลาเชลก่อนเอ้ยตะลัก สวมใส่เครื่องแต่งกายเย้ทุกคนได้ของน้องลาเชลมาแล้ว แล้วคนอื่นอ่ะ อันนี้นักบินนักบินกองทัพดีใจ โอเค ไป อันนี้แก่นนี่คืออีกเท่าไหร่อะคะ แก่นยังไม่ได้นะอ่ะโอเคเอาไปกันต่อแก่นยังไม่ได้เราก็ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนอ้าว อะไรวะเนี่ยอะไรอีกเนี่ยริปเปอร์นอนกับพื้นเฮ้ย มีนอนกับพื้นด้วย เออเวลาจับเซอร์ได้แล้วก็แบบกด emote นอนกับพื้นนั่งต่อหน้าเซอร์แม่งเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ศาสตราจารย์บ้าคลั่งโอ้โหแต่ละ emote เนี่ยแบบน่าสนใจทั้งนั้นเลยน่าเอาไปกดเล่น นะ emote เปิดได้มันต้องไปกดเล่นจริงไหม กูพอไหมเนี่ยสองหมื่นกระดุมกูเนี่ย ทำไมคิดรู้สึกว่าคิวต้องไปเติมอีกวะเนี่ย ไม่นะ ตู้ collab ก็อย่าให้ฉันไปเติมอีกเลย เป็นแค่ตู้ collab แท้ๆอีกเจ็ดชิ้นจะได้รับไอ้ที่ระดับเอ การันตีอีกรอบแล้ว ทำไมอะคิวทำอะไรผิดวะอันนี้ก็ยังแลกไม่ได้อีกแม่งเลยคิวทำอะไรผิดมันการันตีสองรอบแล้วเนี่ย คิวทำอะไรผิด เฮ้ยเด็กขี้แย เอ็ดเวิร์ดเมสันได้แล้วตะนน นี่ โอเค skin ที่สองได้แล้วดีหน่อยนะคะทุกคนที่ตู้ skin collab อ่ะมันไม่ซ้ำนะ ถ้ามันซ้ำนี่คิวตายห่าเลยนะทุกคนนะ โอ้โห <laughs> มึงช่วยออกไวๆให้กูดีใจหน่อยไม่ได้เหรอสักสักตู้หนึ่งไม่ไม่อยากล้างไม่อยากแบบการันตีทุกรอบเข้าใจไหม เราไม่อยากการันตี <laughs> เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย แม่งเอ้ยเหลืออีกตั้งสอง skin เก้าพันกระดุมพอเนี่ยแลกรางวัลแป๊บหนึ่ง ไม่ไหวแล้ววิ จังหวะนี้ต้องแลกของฟรีแล้ววิมา แม่งแลกสูงสุดได้แค่ยี่สิบลูกอีกแอะมาหนึ่งพันหนึ่งพันไปเลย <laughs> สิบลูกเสียตังค์ ทำแค่ให้เรามีกำลังใจเฉยๆนอกนั้นเราต้องอยู่กับความเป็นจริงให้ได้ ทองทีเถอะไม่อยากการันตี <laughs> โมมันจะการันตีทุกรอบไม่ได้ปะ เนี่ยเปิดอีกโอ้โหเปิดไปแล้วร้อยหกสิบสามฉบับ เปิดอีกสิบเอ็ดชิ้นจะได้รับไอเทมระดับ A ขึ้นไปอย่างแน่นอน อย่างแน่นอน มึงการันตีอีกแล้ว มึงมันการันตีอีกแล้วอะ ทำไมเราไม่สวยเหรอ ทำไมยูต้องทำอย่างนี้กับไอด้วย ไอไม่สวยเหรอ <laughs> แคทเธอรีนยิงมัน
ได้ค่ะ
แคทเธอรีนยิงเดฟได้ค่ะหัวหน้าเออกูบอกให้ยิงเดฟไม่ใช่ยิงกู <laughs> ไม่นะ โอ้ยคิดว่าพอ คิดว่าพอตอนนี้เหลืออีกแค่ skin เดียวคิดว่าพออยู่ พอก็คือล้างตู้พอเท่ากับล้างตู้ มันก็ไม่มีล้างตู้หรอกแต่จะให้นับก็คือปกติก็สองร้อยห้าสิบอ่ะใช่ไหมล่ะ ตอนนี้คิดว่ามาแบบเกินครึ่งทางไปแล้วนะ คิวมึงมาเกินครึ่งทางไปแล้วนะ มึงตายได้เลยนะคิว ตายได้เลยนะ My God อ่ะต่อไป <laughs> มึง ดูนี่นะเปิดอีกยี่สิบเอ็ดชิ้นจะได้รับไอเทมระดับ A ขึ้นไปอย่างแน่นอน เปิดไปแล้วสองร้อยสิบสามฉบับ ปกติถ้าเป็นตู้ปกติเนี่ยสองร้อยห้าสิบคือล้างตู้ ไม่ได้ต่างอะไรกับการล้างตู้เลย บ้าไปแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ ที่เสนอหน้ามาออกให้ก่อนที่มันจะการันตี <laughs> ขอบคุณจริงๆ อ่ะกูแลกไว้ก่อนแล้วกัน กูแลกไว้ก่อนเลย จะเอาไปเปิดจะเอาไปเปิดลูกอื่น นะ รอบนี้คงไม่ได้ใช้แล้วแหละคิวจะสะสมแต้มไปเปิดซีซั่นอื่น แม่งไงเปิดไปแล้วสองร้อยยี่สิบสามฉบับ ถึงจะบอกว่าไม่ล้างตู้ก็ล้างไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตู้แล้วนะแม่งอะ <laughs> ดูสิ เอาของเอาของแจ็คมาก่อนเลย นี่ไอแซค ไอแซคฟาสเตอร์ เฮ้ย แกก็ดูเหล่ท่อมากเลย emote นอนกับพื้น มึงมึงนั่งอย่างนี้เลยเนี่ยนะ นี่ไงทุกคนสมมติสมมติอ่าจับจับเซอร์มานั่งเก้าอี้ได้แล้วอ่ะนะแป๊บนึงนะถ่ายรูปภาพห้อง อ่าสมมติอันนี้คือเก้าอี้เซอร์ อ่าจับเซอร์มานั่งเก้าอี้ได้แล้วเราก็จะกด emote นี้นะ emote อืมเป็นยังไงบ้างครับคนสวยสบายอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมสบายดีหรือเปล่าต้องการอะไรไหม <laughs> กูนั่งเฝ้าแม่งเลยไม่ต้องไปไหนกูจะเอาคนเนี้ยอะไรเงี้ย กูไม่ไปไหนแล้วกูจะนั่งเอาคนนี้นี่แหละ เอ็งต้องอยู่กับข้าจนกว่าเอ็งจะกลับคฤหาสน์ <laughs> ไหนลองกับ emote นี้ดูสิ อืมครุ่นคิดสักหน่อย ผมปวดหัวมากนะ <laughs> อ่ะต่อไปแคทเธอรีนมาแล้วค่ะนี่ <laughs> เวลาแบบบอกแคทเธอรีนยิงมันแล้วยิงผิดคนก็กด emote นี้อุ๊ยไม่ใช่คนนี้ล่ะคะ sorry นะคะไอ้ไอ้โอเคเรียบร้อยอ่ะต่อไป ไปไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าศาสตราจารย์ใช่มุ้ยทำไมศาสตราจารย์เขาหล่อจังแม่ ศาสตราจารย์นี่ไงบ้าคลั่ง อะ บ้าบ้าคลั่ง บ้า คือ บ้าคลั่งกับเป็นบ้า มีเส้นบางๆกั้นอยู่ <laughs> อ่ามาแล้วน้องราเชลมาแล้วไหนขอดู น้องตัว <laughs> เกิดจะพูดว่าตัวเตี้ยน้องตัวเล็กมาก น้องโอ้ <laughs> ประกาศประกาศ ผู้ปกครองท่านใด ทำลูกหลานหายไว้นะชื่อว่าน้องราเชล ผมสีทองถือตุ๊กตาหนึ่งตัวนะคะโปรดมารับที่ประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วเอาขนมมาด้วยเพราะน้องหิวมากตอนนี้ <laughs> emote อธิษฐานไปลูกทุจ้านะลูกอี ทุจ้าลูกทุจ้า ก็ feel แบบเวลาพาลูกพาหลานมาเจออ่าผู้เฒ่าผู้แก่นะคะทุกคนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคิวปรับเป็นมุมกล้องอันนี้กันอ่าเวลาพาลูกหลานมาเจอผู้เฒ่าผู้แก่เราก็จะบอกอะไรนะทุจ้าสิลูกอ่านั่นไงนั่นไงคุณย่านั่นคือคุณย่าแมรี่ทุจ้าเขาสิลูกอ่ะทุจ้าทุจ้าทุจ้าค่ะคุณย่านี่ก็บอกใครย่ามึงโอ้ยขอโทษค่ะคุณย่าหนูผิดไปแล้วค่ะ โอเคต่อไปก็คือน้องถุงใช่ไหม ไหนน้องถวง มันเหมือนเซอร์มันไม่เหมือนฮัน มันเดินหน้าแนบกันนี่คือนี่คือเซอร์นะไม่ใช่ฮันเตอร์งง อ่ะน้องถุงยื่นดอกไม้ไอ้ เอาเอาดอกไม้เหี่ยวไปซะแล้วอืมก็ feel อย่างที่บอกนะคะเวลาพาเด็กน้อยไปเจอผู้เฒ่าผู้แก่นะคะทุกคนเราก็ต้องมีของขวัญให้นะคะนี่ไงนี่คือคุณย่าแมรี่นะน้องถุงนะเออยื่นดอกไม้ให้คุณย่าสินี่ครับดอกไม้คุณย่าใครย่ามึงอุ้ยขอโทษครับทำไมคุณย่าต้องแรงใส่ผมด้วย โอเคทุกคนแล้วนี่ก็คือ skin ทั้งหมดนะคะ จริงๆมันจะมี skin ของทนายนะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเราต้องไปเหมือนต้องไปทำกิจกรรมมั้งไปเล่นให้ครบนะคะ ไปทำ quest ให้ครบถึงจะได้นะ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยคิวต้องขอตัวไปตัดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มี Home Sweet Home อีกนะ เดี๋ยวแวะมาไลฟ์แวะมาไลฟ์แน่นอนแหละเพราะว่านัดกับพวกแจ๊ดไปแล้วนะ อันนั้นก็ไว้เจอกันนะ คือเดือนหน้าต้นเดือนหน้าเนี่ยคิวมีคลิปไปตัดเยอะมากนะ Home ก็เปิดแล้วไอเดนก็เนี่ย skin มาเพียบเลย คือไม่รู้ว่ามึงเป็นอะไรกันนะสองเกมเนี่ยฮะมีนัดอะไรกันเนี่ยชอบมานัดแบบวันเดียวกันอะกูงงมาก feel แบบ dev สองคนนั่งคุยกัน เฮ้ยไอเดน ฉันจะฉันจะเปิด Home วันนี้เนี่ย วันในวันนั้นอ่ะเธอมี patch อะไรที่จะเปิดไหมเออฉันว่าฉันจะลง skin collab ทำไมเราไม่เอามาลงวันเดียวกันล่ะคนเล่นมันจะได้ตาย <laughs> คนเล่นมันจะได้อกแตกตาย ขอบคุณนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันนะ ทุกคนไม่เจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ